ไปไหนนี่ละ หนอหมุนหมุนนี่ปวดอื้อนี่เองใช่ไหม นี่นะปวดอื้อเหรอลูกเอ้ยเอ้ย น้องอื้อน้องอื้ออ่ะ ไปไปไปได้แล้วลูกหมีร้อน เร็ว ไปไป ไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ลูกหมีไม่แวะ ไปแล้ว แน่แน่แน่ไปจิ้มน้องทำไม ไม่แวะลูกหมี ไป อืมอืม มา มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว ไป เข้ามา ร้อนใช่ไหม